บทกลอน ความทุกข์ของเจ้าหนี้ เป็นเรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยาย ถึงเวลาเดือดร้อนมาหาเงินช่วย พูดจาด้วยความอ่อนหวานสงสารหนอ เราก็รีบหาเงินให้ไม่รีรอ หวังเพื่อรอพึ่งพาอาศัยกัน พอได้เงินหยิบยืมไปเพื่อใช้หนี้ คำพูดที่หยิบยืมคืนให้ทัน กลับเพิกเฉย นิ่งดูดายไม่รู้วัน ธนาคารยังตามทวงทุกสิ้นเดือน แล้วตัวเราจะเอาอย่างไงนี่ ทุกข์ที่มีมืดมิดเหมือนมีดเฉือน กลืนไม่เข้าคลายไม่ออกบอกต้องเตือน สิ้นวันเดือนหดเหี่ยวใจตายทั้งเป็น จึงขอเตือนเพื่อนหญิงชายทั้งหลายไว้ ต้องรีบใช้เงินของเขาเท่าที่เห็น ต้องรักษาคำพูดไปอย่าใจเย็น เดี๋ยวจะเป็นเด็กเลี้ยงแกะและกรงกรรม